อ่าละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Idiot TV ก็วันนี้มีแต่ของเก่ามาหลอกขายใหม่นะ ก่อนอื่นก็เห็นเขาว่า rollback กันแล้ว ในสิ่งที่กิจกรรมมันหลุดออกมา ผมไม่รู้นะว่าของใครหายหรือเปล่าของผมอะของที่ได้มาอ่าหายทุกอย่าง เสื้อมูราสเมะจริงๆผมผมแลกเสื้อมูราสเมะมา แล้วก็แลกแลกบัตรฝึกฮานามา ซึ่งก่อนหน้านี้ผมจะมี สิบสี่ ใบครับกลับมาเหลือ เก้า ใบแล้ว แต่อันเนี้ยไม่หายของที่เปิดได้จากกาชาในนั้นอะไม่หายก็คือกรอบรูป แล้วก็ผมแลกมาเป็นรูนกระจกเหลือง แต่ผมไม่แน่ใจว่าของผมมันมีอยู่เท่าไหร่อยู่แล้วเนี่ยผมผมผมไม่แน่ใจ ผมไม่ได้สังเกต แล้วก็ที่ไม่หายเลยคือเพชร เพชรผมยังอยู่เท่าเดิมอยู่เลย เพราะว่าตอนก่อนกิจกรรมที่มันหลุดออกมาตอนนั้นเพชรผมมีแค่พันกว่าๆไม่ถึงด้วยมั้งแปดร้อยเก้าร้อยก็ไม่ได้เอาเพชรไป โอเค เราช่างมันก่อน อันเนี้ยเราแก้ปัญหาไม่ได้อยู่แล้ว ต่างคนก็ต่างเจอปัญหา คนละแบบกัน ก็ต้องดูว่าดีน่าจะแก้ยังไง ผมว่าเขา move ผิดพลาดนิดหนึ่งตรงที่ว่าเขาน่าจะ roll back ตอนนั้นเลย ถ้าเกิดมันเป็นกิจกรรมที่หลุดออกมา อ่า มา เข้ามาส่วนของกิจกรรมวันนี้มา มาไม่มีอะไรใหม่ มีแต่ของเก่ามาหลอกขาย คือรูเล็ต รูเล็ตอันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผม อ่า เอาจริงเนี้ยอันนี้ก็ค่อยค่อนข้างดีนะ อันนี้ก็ดีนะ ถ้าเกิดสุ่มได้สองอันนี้บ่อยๆ ผมก็ชอบเหมือนกัน มีอยู่สองอย่างครับผมที่ดูเหมือนจะเป็นของ rare นั่นก็คือกล่อง rune ใหญ่ ก็จะมีที่คนเขาหลายหมายตากันก็จะมีเนี่ย อ่า เอดิตี้ แล้วก็ Spin Box อันนี้คงไม่เท่าไหร่ I Will Score คงไม่เท่าไหร่ แล้วก็มีอีกอันนึงคือ Solo King ซึ่งใครที่ยังไม่มีเนี่ย ผมมองว่าอันนี้มันน่าจะถูกกว่ารอบแรกเพราะมันมารอบที่สองแล้ว น่าจะถูกกว่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกล่อง skin Ultra กล่อง skin Ultra คือ skin ทุกอันของร่าง Ultra เลย อันนี้น่าจะถูกกว่าแน่นอน เพราะว่าเราสามารถแลกได้โดยใช้แค่ใช้ สองร้อย เราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ แต่ผมดูจากหน้างานเนี่ยผมว่าไม่เกิน สองพันห้าร้อย ปอง น่าจะได้อย่างอันอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าใครหา skin อยู่ผมมองว่าคุ้มครับผม สองพันห้าร้อย ปองไม่แพงมาก ส่วน rune เนี่ยก็ถ้าเป็นชะตาไพ่ตายเนี่ย อันนี้ก็ต้องชั่งใจว่าเราจะเอาตอนนี้เลยหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะใกล้เข้ามาแล้ว แต่ Solo King เนี่ยคิดว่าถ้าใครอยากได้ตอนนี้ Solo King คุ้มครับผม อีกอันนึงแต่ผมไม่ได้จะเอาอ่าอย่าง Solo King นะ ผมจะเอาไอ้ rune รับบอลไกลของสามแต้มดู ว่าอยากจะเอามาลองใช้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ว่าจะใช้ทั้งหมดกี่คูปอง น่าจะมีเพชรให้ซื้อเนาะ ผมใช้เพชรซื้อก่อนห้าร้อย แล้วก็สิบอันใช่ไหม เราซื้อสักห้าสิบก่อนแล้วกัน ก็ถ้าตีไปก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่าเรามาห้าสิบคือถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้ออกเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเราจะชูดทีละเอ้า กูซื้อผิดเหรอ เย็ดเคกูซื้อผิด <laughs> โอ้โห ปองหายฟรี โอเค เย็ดเค ไม่เป็นไร โชว์โง่ไปหนึ่งที โอ้โหแล้วมันอันไหนอะพวก อ๋ออันนี้เหรอ โอเคโอเคไม่เป็นไร นับใหม่ อ่าสิบอันแล้วก็สี่สิบโอ้โห คือแม่งคือแล้วคือมึงทำรูป คล้ายกันด้วยดิ ใช้ได้เลยวะ อ๋อไม่เป็นไรมันอันละยี่สิบเนาะโอเค เราลองก่อนห้าสิบ ดูว่าจะได้เท่าไหร่มีห้าสิบ อ๋อสิบต่อสิบเลยเหรอ ถ้าสิบต่อสิบก็น่าจะประมาณ สองพัน ปองครับผมมาลองดูกันนะผมจะเอาสองร้อยเหมือนกันอันนี้ได้สิบเจ็ดโอ้อันนี้ได้เยอะครับ นี่ได้เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเลยเหรอ ยี่สิบกว่าอันนี้ได้เยอะ อ่าแล้วสุ่มไปเรื่อยนะเมื่อกี้สุ่มไปห้าสิบอันแล้ว โอ้โห อย่าซื้อผิดซื้ออันแรกไปลองอีกห้าสิบอัน ห้าสิบอัน อืมได้นี้ดีอยู่ครับผมอยากได้ โอ้ก็แพงใช้เล่นเหมือนกันนะครับเนี่ย ได้เท่าไหร่เนี่ย ห้า สิบสิบสามอัน อ่าผมใช้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยอันมาได้นี้มาหนึ่งคุ้ม เราขาดอีก อ่าสี่สิบใช่ไหมเราตีไปเราเอาสักทีละยี่สิบก่อน อ่าตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะ ทำไมมันทีละแปดให้กูหรือกูซื้อผิดอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อกี้มีสองใช่ไหมเอาอีกแปด ผมน่าจะซื้อผิดเนาะเอาตีไปผม ใช้หนึ่งร้อยสามสิบแล้วกัน รวมทั้งหมด โอเคได้ละ อุ้ยแต่ผมได้พอดีอะดิ โอเคตอนนี้ผมใช้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบอัน เรามา calculator กันนะหนึ่งร้อยสามสิบอันคูณยี่สิบทั้งหมด สองพันหกร้อย ปองอย่างที่คำนวณไว้ตอนแรกๆมันจะประมาณ สองพันห้าร้อย ก็คือ rate ก็จะประมาณนี้ สองพันห้าร้อย ถามว่าเอา rune อะคุ้มหรือเปล่า rune อ่าพวกนี้ครับผมคุ้มครับผมถ้าเกิดเราผมผมมองว่า Solo King อะคุ้มแต่ star ไพ่ตายนี่ต้องชั่งใจนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ก็คุ้มครับผม คืออยากได้มันไม่มีอะไรว่าแพงคืออย่างตอนแรกมันมาเนี่ยมา สี่พัน ห้าพัน ปองเลยนะ rune เดียวแต่ถ้าเกิด Solo King เนี่ยมันเพิ่งมาด้วยแล้วเอาใหม่ตอนเนี้ยผมว่าคุ้มครับผมแต่ rune ที่ผมเอาจะเป็น rune นี้ ไม่เลือกไม่ได้เนี่ยแต่ผมจะเอา rune นี้จะเอามาลองใช้ครับผม ก็เลือกเลย ก็เบ็ดเสร็จก็คือ สองพันหกร้อย ปอง ผมไปโดนค่าโง่ซากุอีกพันกว่าปองก็โดนไป สามพัน กว่าไม่เป็นไรครับผม แล้วก็อันนี้มีอีกอันนึงที่ดีครับผมอันนี้คือเราใช้จ่ายทุกวัน เราจะได้ ของพวกนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง ไอ้พวกนี้น่าเราน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะว่าแบบของที่ได้ โอ้ยทำไมมันไหลอันนี้คืออะไร อ่าอันนี้ก็คือได้เป็นบัตรฟ้าบัตรแดงแล้วก็ บัตรแดง อันนี้ก็เหมือนเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆครับผมใช้ครบ สองพัน ปอง ซึ่งแถมเยอะกว่านี้หน่อยก็ได้แต่ก็ ถือว่า ยัง จะพูดว่าไม่น่าเกลียดก็ก็ไม่เชิงนะก็ก็กึ่งๆน่าเกลียดอยู่เหมือนกัน ก็มีอะไรอีกไหมที่มาใหม่ mission อ่ามีเติมเงิน เติมเงินก็จะได้เยอะหน่อยโอเค โอ้ยอันนี้มันได้ ability material ด้วย ถ้าใครเติมเงินตอนนี้ก็ยังคุ้มเหมือนเดิมนะ สองพัน ปองเท่านั้น ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวผม ดูก่อนว่า ผมอัพรูน ได้เท่าไหร่ น่าจะอัพได้ไม่เยอะครับ อยากได้เวลห้าเหมือนกันนะแต่ไม่น่าถึง ไม่ถึง ได้เวลสี่ ได้เวลสี่ก็ ยังไม่คุ้มเท่าไหร่ขาดห้าร้อยเหรอ เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมสุ่ม rune มาไหมอาทิตย์นี้ถ้ามีกิจกรรมสุ่ม rune มาน่าจะได้ใช้ rune นี้ครับแต่ถ้าไม่มีก็อดแล้วกัน ก็ประมาณนี้ไหมสำหรับคลิปนี้ก็ใครจะเอาอ๋อเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมแลกอะไรได้บ้างถ้าเกิดสมมติมีคนโชคดีแบบผมที่ สองร้อยนี่ก็เรียกว่าโชคดีแล้วกันเราเราได้เอาไอ้ เหรียญเนี่ยมาแลกอย่างอื่นเราจะแลกอะไรดี คืออันนี้ผมไม่รู้นะเดี๋ยวใครมาบอกแล้วทำตามแล้วผมโดนแบบโดนเบรม ผมว่า เราแลกอันเนี้ยครับน่าจะคุ้มเราได้อันเนี้ยเราจะแลกได้ สิบอัน สิบอันเราจะได้ตั๋วนี้สามสิบอัน แล้วเอาไปสุ่มใน กิจกรรมผมผมมองว่ามันน่าจะมาอาทิตย์นี้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เดี๋ยวหาว่าผมแบบหลอกอ่ะผมแลกให้ดูเลย อ่ะ ผมว่าเพราะผมว่ามันน่าจะมาอาทิตย์นี้เราก็จะประหยัดไปได้ หลายเพชรหลายปองอยู่เหมือนกัน โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรละสุดท้ายก็คือกิจกรรมเก่า ของเก่าเอามาหลอกขายใหม่นะสุดท้ายก็กด subscribe ให้ด้วยครับผมก็ ช่วงนี้ stream สด ก็ใครว่างๆก็เข้ามารับชมกันได้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบาย